สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมวันนี้แบบ เหมือนเราจะเป็นหวัดนะ เพราะว่าเรามีน้ำมูกเยอะ ก็คือ <coughs> เราจะมาบอกสาเหตุอันนี้กันนะคะ
ตกแล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่กลับไปเหมือนเดิมอะ
ก็คือ แปลว่าเมย์โดนเตะออก ก็ให้กดตรง L นะคะ ก็จะมีหลายสาเหตุเลย เราจะพาไปดูนะใน TikTok ก็คือ ตรงนี้เลยนะคะ เขาจะบอกสาเหตุค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุที่หนึ่งกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูคลิปนี้กันเนาะ คือมันจะมีเสียง เออ มันไม่ มันเขาเขาจะพูดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ อันที่หนึ่งค่ะ ไม่ใช่ของเมย์นะคะ ก็คือความหมายเพื่อนที่อยู่อะไรเนี่ย เพื่อนที่คุณ อะไรเนี่ย เข้าไปได้ออกจากเกมแล้ว เออ นี่คือสาเหตุนะคะ เปิดไฟก่อนมืดมากเลยเนี่ย โอเค อันนี้คือเพิ่งตื่นนะคะ ตื่นประมาณเจ็ดโมงนะคะ ก็คือวิธีแก้ วิธีแก้ เพื่อนอาจ เพื่อนอาจเปลี่ยนเกม หรือเลิกออน หรือเลิกออนแล้ว เออ ก็คือ อันนี้คือเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เราไม่เคยโดนนะคะ ก็คือหน้า Roblox อะเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้ ก็คือขออภัยนะ อ่านไม่ออก เออ เรา เราก็บอกอยู่ว่าเราเรียนไม่เก่ง นี่คือความหมายเกมในเกม Roblox นั้น ลบปะ แต่ภาพที่ผมเอามาเป็นฉบับใหม่ เผื่อบางคนไม่รู้ อ่ะเขาเป็นผู้ชายด้วยนะ อ๋อ นี่คือเราเคยโดนนะคะ ก็คือเป็น เออเราเคยโดนนะคะ ก็คือตอนนั้นอะ Roblox อะแบบกำลังแก้ไขอะไรอยู่ไม่รู้อะมันลบไปเลยอะคนอื่นก็เป็นเหมือนกันอะแล้วก็เข้า map ไม่ได้เลยอะโอเค เรามาดูสาเหตุกัน อุ้ยสี่ร้อยเหรอเนี่ย อันนี้การที่เข้าถึงโปรไฟล์ที่โดนลบออกแล้ว หรือระบบผิดพลาด เออ วิธีแก้ เอออะไรเนี่ย ถ้าเกิดข้อผิดพลาด ก็คืออะไรไหมสองเจ็ดเจ็ดอ่ะ มันเป็นเรื่องปกติก็คือเราจะโดนเตะออกนะคะ เขาจะแจ้งเตือนเลย เขาจะแจ้งเตือนว่าให้คุณออก เอ่อ ให้คุณออกจากเกมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเตะออก โดนเตะออกอะเมโดนเตะออก นี่คือ หน้า เอ้าทำไมเขาไม่มีหน้า อ๋อนี่ไง ผิดแรง หน้าซื้อของแต่งตัวบั๊ก วิธีแก้รอ Roblox แก้ไขบั๊กก็ไม่ใช่รอรอ Roblox แก้บั๊ก เออใช่ เป็นหวัดจริง นี่คือ เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ ความหมายการที่ อะไรเนี่ย ว่าอะไรเนี่ย ว่าบุ๊บเหรอ อ่านมั่วไปกันนะ ใครช่วยอ่านหน่อย ผู้เล่น อ๋อ คือแอดผู้เล่นมากเกินไป จนเกมรับไม่ไหว มไม่ใช่ ผู้เล่นเข้าแมปเยอะมากเกินไปสมมุติอะ ก็คือแปลว่าผู้เล่นอะเข้ามากเกินไป เข้าแมปมากเกินไปจนเกมรับไม่ไหว วิธีแก้ อันนี้อะไรเนี่ย เขาไม่มีอันที่มันมีคำว่า L นะ L มันเฉพาะ สองเจ็ดเจ็ด นี่คือสอง สองแปดสิบ สองร้อยแปดสิบนะคะ ความหมาย เวอร์ชัน Roblox อาจไม่ทัน อาจไม่ทันถึงปัจจุบัน เออ วิธีแก้ อัปเดตเกม อัปเดต Roblox เออ ใช่ อัปเดต Roblox เจ็ด สอง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ความหมายผู้สร้างได้ปิดเกม ลงชั่วคราว ส่วนใหญ่เกิดขึ้นตอนจะอัปเดตเกม วิธีแก้รอเจ้าของเกมอัปเดตเสร็จ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบเก้า ความหมาย เหมือนเราจะเปลี่ยนเน็ต กะทันหัน ทำทำให้เกิดอะไรเนี่ย ทำให้เกิดข้อผิดพลาดเหรอ ให้เกิดข้อผิดพลาดเหรอ น่าจะใช่ ขึ้นนี้ขึ้นมา ตอนเช้าตอนเข้าเกมตอนเช้าอะไรวะ <coughs> ใครอยากดูเพิ่ม อ่า จบแล้วนะ <coughs> บ๊ายบาย นี่คือสาเหตุนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อนะคะ เหมือนเขาจะมี อี พี สองด้วยเนาะ